จะมีการอธิปรายไม่ไว้วางใจครับ นะอธิปรายไม่ไว้วางใจท่านอุ๊งอิ๊ง นะครับมันเป็นไปได้ยังไงครับอย่างที่ผมบอกว่ามันอ่อนหัด นะครับมันเด็ก นะ อธิปรายสภาไทยครับเป็นนักการเป็นพรรคการเมืองไทยครับ นะแต่ไปอธิปรายทีก็นู่นครับช่วยเหลือพม่าช่วยเหลืออุยกูร์ครับ <laughs> นะโอ้ผมผมสงสารครับนะ ผมสงสารเด็กอ่อนหัดนี่ครับประเทศไทยโชคดีนะ โชคดีครับที่มันไม่ได้เป็นรัฐบาลครับแต่ถ้าเป็นแล้วมันจะเละตุ้มเป๊ะขนาดไหน สงสัยนะครับลูกหลานพม่าคงจะ มีโรงเรียนส่วนตัวแล้วล่ะครับป่านนี้ นะเห็นหรือยัง คนพวกนี้มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้รักคนไทยนะครับ นะไปรักนู่นครับอุย อุมนะครับนะ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นะจะมาอธิบายท่านอุ๊งอิ๊งคนเดียว นะ แล้วก็ เหมือนกับเป็นการอธิบายท่านทักษิณนะครับ นะ อธิบายท่านทักษิณ คดีอะไรนะครับ นักโทษเทวดา ชั้นสิบสี่ครับ นะ มันอธิบายตรงนี้ครับแต่เรื่องสำคัญมากกว่านั้นมันไม่ทำสวหัวกันเองครับ นะสวหัวเอ่อเอ่อเลือกกันเองหัวกันเนี่ยครับ นะ แทนที่มันจะอธิบาย เรื่องสำคัญสำคัญนะครับ นะแต่มันก็นะครับโดยเฉพาะเขากระโดงเนี่ย นะเขากระโดงครับที่การรถไฟครับ นะ ที่การรถไฟ ห้าพันกว่าไร่ครับคุณผู้ชม นะไม่อธิบายแต่มาอธิบายท่านทักษิณชั้นสิบสี่ถามว่าคนไทยจะได้อะไรกูถาม นะ มึงอย่ามาอ้างนะบอกว่าทำลายนิติรัฐนิติธรรมครับ ไอ้พวกสามปอที่มันเข้ามาเนี่ยครับมันทำลายอะไรล่ะครับ <laughs> นะ มันทำลายอะไร นะที่เข้ามาฉีกรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครอง บริหารตุลาการนิติบัญญัติหงายท้องหมดครับมันมาทำมาใหม่หมดเลย มาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ใครครับ นะถ้าเปรียบเทียบกับท่านทักษิณกับพวกสามปอเนี่ยครับเอาสิครับ อธิบายหน่อยสิครับนะ อธิบายหน่อยคนไทยเขาจะได้รู้ครับทำอะไรไม่ได้แต่คนไทยจะได้รู้ครับ นั่นคือภาระหน้าที่คำว่าผู้แทนราษฎรตัวแทนของประชาชนครับ สิ่งทำสิ่งควรทำไม่ทำครับมึงจะไปเล่นชั้นสิบสี่ครับ นะ ชั้นสิบสี่ครับ แล้วนะครับโดยเฉพาะ นะครับ นะถ้ามึงอยากจะได้คะแนน นะครับ เสียง เพิ่มขึ้นนะครับความนิยมของพรรคของมึงเพิ่ม ร้อยศพบาดเจ็บสองพันครับ ไอ้แท้ง นะกูจะสอนมึง <laughs> นั่น มันเทวดาหรืออะไรครับฆ่าประชาชนมือเปล่า บักอภิสิทธิ์บักสุเทพนะครับมัน มันนะครับนักโทษอะไรครับกูว่าเป็นนักโทษเหนือเทวดาด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เทวดาอย่างเดียวนะเหนือเทวดา นั่นคือครับสิ่งที่มึงจะเกิดสิ่งที่มึงจะได้ใจ สิ่งที่มึงจะได้ศรัทธาจากพี่น้องประชาชนครับ มึงไปแตะท่านทักษิณเนี่ยนะครับ <laughs> มึงก็เตะลูกเข้าโกตัวเองทั้งนั้นแหละครับ นะไม่ได้อะไร นะครับไปแตะได้ยังไงศาลก็ยังตีตกหมดครับคดีชั้นสิบสี่มึงยังมางมโข่งอยู่ครับ นะมึงเล่นดิครับอภิสิทธิ์สุเทพ อนุพงษ์เผ่าจินดา เอาสิครับประวิตรอยู่ในนั้นหมดร้อยศพบาดเจ็บสองพันน่ะ เอาสิครับ กูจะเชียร์มึง <laughs> เออโอ้โหไปเล่นอะไรครับชั้นสิบสี่ครับ โอ้ท่านทักษิณออกไปแล้วครับมันยังงุมโข่งอยู่ชั้นสิบสี่อยู่ครับนะ ท่านทักษิณไปถึงไหนแล้วครับท่านที่แกแกไม่อยู่แล้ว แต่พวกมึงยังยังวนอยู่ชั้นสิบสี่ครับ นะโอ้โหครับพรรคการเมืองนี่แหละครับพี่น้องจะฝากฝีฝากไข้ไว้กับ พรรคการเมืองแบบนี้แหละครับ <laughs> อุยกูอย่างนี้ครับโอ้โหครับ มึงไปคิดแทนเขาหมดเลยครับนะต้องขอกล้องวงจรปิดโอ้โหยิ่งเหมือนกับ มันแบบว่านะครับคล้ายๆกันกับชั้นสิบสี่ที่จะพอขอกล้องวงจรกล้องวงจรปิดหายไปไหนหายไปไหนครับ อันเดียวกันเลยครับนะมา โอ้โหครับ นะต้องขอกล้องวงจรปิดนะครับในการเคลื่อนไหวในการที่จะคุมมาจากนะครับสถานที่กักกันแล้วมาที่สนามบินดอนเมือง โอ้โหเขาจะบอกมึงเพื่ออะไรวะกูถาม นะความลับก็คือความลับครับ แล้วจะบอกมึงได้ยังไง นะ แต่ถ้ารัฐบาลนี้นะครับอย่างที่ผมพูดนะครับเอาใส่เครื่องบินนะครับไปถีบลงทะเลนั่นแหละคือเขาผิด แต่นี้นะครับประเทศ ประเทศจีนเขาก็ส่งเครื่องบินมารับเองนะครับไม่ใช่เครื่องบินเรานะก็แสดงว่าเขานะครับเขาก็บริสุทธิ์ใจชาวโลกเขาจ้องอยู่ครับ เขาจะทำอะไรทำคนของเขาก็ช่างเอาดิครับ นะ ที่พวกกูโดนยิงนะครับร้อยศพบาดเจ็บลงกูไม่เห็นมึงเป็นห่วงเลย ไอ้ลังสิมาลง <laughs> ไอออนฮัทนะครับ นะมึงเคยห่วงไหม คนไทยที่โดนกระทำกลางเมืองหลวงนะนะ มึงทำสิครับ นะกดดันดิ บรรจุญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจดิครับถ้ามึงห้ามพวกมึงทำเพื่อ ชาติเพื่อประชาชนจริงนะแต่นี่มึงทำเพื่อเพื่ออะไรล่ะ นะมึงทำเพื่ออะไรที่พวกมึงที่ผ่านมานะทำอะไรประชาชนเขารู้นะเขาไม่ได้โง่นะมีแต่พวกโง่พวกมึงนะครับเอาท่านทักษิณมาอภิปรายได้กูไม่เคยเห็นนะนะครับในอดีตที่ผ่านมาไม่มีนะที่จะเอาคนนอกสภาครับ มานะครับ นะ มาเป็นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะเห็นหรือยังครับ มันโอ้โหครับผมดูพรรคการเมืองพรรคนี้นะ มันจะไหวเลยครับท่านผู้ชม นะสิ่งที่ควรทำไม่ทำครับ เอาสิครับเล่นดิ สามปอนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายบาดเจ็บ ตายร้อยบาดเจ็บสองพันนะครับ มึงเอาเอามาเป็นบรรจุเป็นนะครับมาเป็นญัตติดูสิ มึงจะได้ใจประชาชนครับ นะมึงจะได้ใจประชาชน แต่มึงจะอุยอุยกูเข้าไปนี่ครับหมาเลยครับ <laughs> นะเท่ากับถ้าเป็นบอลก็เตะลูกเข้าครัวตัวเองมันไม่มีอะไรครับ นะยิ่งไปอธิบายท่านอุ๊งอิ๊งนี่ครับมีอะไรล่ะครับ เพิ่งมาเป็นรัฐบาลหกเดือนครับ แต่ผลงานมันโดดเด่นครับ นะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับราบคาบเห็นไหม นะไม่ว่าจะเป็นที่เขมรไม่ว่าจะเป็นพม่า ได้รับความร่วมมือนะครับ จาก หลายๆประเทศครับแม้แต่จีนครับ สีเจิ้นผิงเนี่ยครับยัง ยังยอมรับเลยครับนะแล้วมึงจะมาเอาอะไรไปไปอธิบายครับ ปราบนะครับมึงพวกมึงปราบไหม นะครับเดี๋ยวไอคอนพวกมึงปราบไหมล่ะ นะเห็นหรือยัง ผลงานโดดเด่นครับสวนี่หัวสวนี่ นะครับ พวกมึงทำไหมล่ะ <laughs> เออเห็นหรือยัง พวกมึงยังไม่กล้าแตะเลยครับสวหัวนี่ นะ แต่ท่านอุ๊งอิ๊งจัดหนักจัดเต็มครับ นะจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวจะนะครับเดี๋ยวจะ ทำบ่อนคาสิโน อินเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์อีกครับนะคนไทยเฮครับ อย่างที่ผมบอกครับ ต่อไปคนไทยต้องไปเที่ยวครับไม่ใช่ไปทำงานครับ นะไปเที่ยว มาไปนั่ง จีบสาวนะครับแถวยุโรปนู่นครับแถวฝรั่งเศส นะ <laughs> มันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับท่านท่านผู้ชมนะ ถ้า ไม่มีใครค้านครับ นะ แต่ผมก็เชื่อแหละครับว่า สว นะครับ สว หนึ่งร้อยสี่สิบตัวเนี่ย มันจะยอมไหมล่ะ มันไม่ยอมก็ต้องถีบมันออกไปครับเอาสำรองขึ้นมาครับสวสำรองครับนะร้อยคนนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเลือกตั้งใหม่ครับถีบพวกนั้นออกไป นะครับนะอย่าเอามันไว้พวกเทาๆทั้งหลายนะ นะแล้วมันจะมาทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้ยังไงครับ ทุกอย่างมันค้านหมดครับ นะเดี๋ยวท่าน เอฟ ซี อาจจะคิดโอ้ถ้าเขาเอาเอาออกไปแล้วนะครับจะเลือกตั้งใหม่มันจะไม่วุ่นวายเหรอครับสวสำรองมีครับ ร้อยคนครับสามารถขึ้นไปแทนได้เลยครับ นะ สามารถขึ้นไปแทนได้เลยครับไปดูครับการสืบสวนสอบสวนจาก ดี เอส ไอ ครับจะออกมายังไงครับอ้างยี่ซ่องโจรครับ นะตอนนี้มันก็มีนะครับนักกฎหมายนะครับ ไอ้แก้วสันออกมาแล้วครับ